ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณเหนื่อยใจเหนื่อยกับการใช้ชีวิต รู้สึกว่าหมดพลังฟังคลิปนี้ครับ ต้องกลับมา recheck ตัวเองครับ ด้วยความมีสติว่าเราเหนื่อยเพราะอะไร เรื่องที่ทำให้เราเหนื่อยมันคืออะไร บางครั้งเนี่ยเรื่องที่เราคิดว่าเราเหนื่อยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เหนื่อยก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าฉันเหนื่อยเพราะว่าฉันทำงานประจำคุณเหนื่อยเพราะคุณทำงานประจำหรือเพราะคุณเป็นหนี้บัตรเครดิต ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่โอป้าทำงานประจำนะครับ ค่าคอมเยอะมากๆครับ เงินเดือนก็สูงมากๆ แต่ว่าเหนื่อยครับ เพราะว่าเงินเดือนได้มาก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้สินรู้สึกแย่ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นความเหนื่อยของโอป้าคืออะไรครับทำงานน่ะไม่เหนื่อยหรอก เพราะมันเป็นงานที่เลี้ยงชีพและได้รับเงินเดือน คุณลองคิดดูสิ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณตกงานล่ะ อะไรเหนื่อยกว่ากันครับ ตกงานเหนื่อยกว่ามีงานทำ เพราะฉะนั้นจงรู้คุณค่าของงานที่คุณทำ แต่หาสาเหตุให้เจอว่าไอ้ที่คุณเหนื่อย เหนื่อยเพราะอะไร เหนื่อยเพราะเป็นหนี้ เหนื่อยเพราะเจ้านายเนี่ยแกล้งหรือเปล่า หรือว่าเหนื่อยเพราะว่าไม่มีใครสนับสนุนในที่ทำงาน อ่ะ ลองหาสาเหตุตัวเองให้เจอ แล้วแก้ทีละจุด step by step ครับ แต่สิ่งสำคัญคือมีสติและกลับมา recheck ตัวเองนะครับ โอปป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ